สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมามีภารกิจตามล่าจับแมลงกันใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมีอุปกรณ์นะคะที่จับแมลงนะคะ แล้วก็เราจะมี mission ให้พี่บุญเนี่ยไปจับแมลงนะคะ ตามจุดต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าได้แมลงอะไรกันบ้างนะคะ
ล้มแล้ว
ไปกันเลยไหมคะ
เป็นไหมครับ
ไปกันเลยค่ะ
อ้าว หายอ่ะ แล้วอ่ะ
อ๋ออะไรครับเนี่ย ตัวอะไรเอ่ยพี่บุญ Grasshopper เหรอ
Grasshopper ตั๊กแตน
โอเคครับ โอเค
แมงมุมเหรอ
Spider เหรอ
มันก็ตรงนี้เหรอ
มันเกาะอยู่ตรงนี้ โอ้ระวังมันกัดนะระวังมันกัดนะอุ้ยเร็วๆรีบใส่กระป๋อง
แมงมุม
เออตัวอะไรเนี่ยไหนดูปาดูซิตัวอะไร
แมงมุม
Spider แมงมุม
เออแมงมุม โอเค เดี๋ยวนี้มีตัวอะไรอีกตัวอะไรอีก พี่บุญพี่บุญ
เอ้ย
ตัวอะไรครับพี่บุญ
ดูโกแค่
ไหนป้าขอดูหน่อย scorpion เหรอ
ใช่
โอ้
Scorpion แมงป่อง
โอเคครับ เก็บใส่กระปุกเลยนะพี่บุญได้กี่ตัวแล้ว
มาช่วยด้วยค่ะ เดี๋ยวน้องไม้มาช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ยป้าเห็นอะไรแวบๆเนี่ยนี่ตัวอะไรอ่ะ จับเลยชุบ
Mosquito ยุง
โอเค มีอีกไหมพี่บุญลองดูสิ
อะไรอ่ะ
สองตัวเลยจิ้งหรีดกับ fly เหรอ
Cricket จิ้งหรีด Fly แมลงวัน
What?
เฮ้ยมดเหรอ ไหนป้าขอดูหน่อย
นี่
ว้ายตัวใหญ่มากเลย
มดยักษ์เหรอลูก
ไม่ใช่
Giant ant มดยักษ์
พี่บุญก็สั่งไปไปก็ต้องสั่ง ไปเด็กๆเราลองไปเดินดูไล่หากันอีกไหม เขียวหรอ เรายังหาไม่
เท้าอ่ะ
พี่บุญเจอแมนทิสมั่งยัง ตัวสีเขียวอะลูก
ตัวอะไร
เอาเดินดูดิ
เอ้ย
ไอเนี่ย พี่บุญนี่แมนทิสเปล่า
พี่บุญครับตัวอะไรครับ
มาชีส
แมนทิส ตั๊กแตนตำข้าว
ไหนไหนไหน อ๋อ
ให้เพื่อนๆดูชัดๆ
โอเคเอาใส่กระปุกเลยได้เยอะแล้วเนี่ย
ไรบาก้า
ladybug น้องบายใช่ไหมน้องบายชอบ ladybug มากเลย มันอยู่ตามต้นไม้หรือเปล่านะ
ตัวอะไร
พี่บุญดูตามต้นไม้ตรงนี้มีไหม
สูงอ่ะ
มันสูงมากเลยเนาะ มีไหมเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่มีเลย
แถวนี้จะมีไหมนะบนต้นไม้ โอ้พี่บุญ นี่ตัวอะไรอยู่ไม่รู้ตัวบนต้นไม้ เจ็บถึงไหมเนี่ยสูงมากเลย
อ่ะยืดอันนี้เลยครับ ได้ไหมถึงไหมลูก
เออตกลงมาแล้ว
ตัวอะไรอ่ะ
ซิคาด้า
ซิคาดา จักจั่น
มีอีกไหม มีไหม
โอ้พี่บุญหาจะเจอเยอะแล้วเนี่ยจับจับอย่างนี้วิธีจับต้องจับอย่างนี้นะครับ มันจะได้ไม่กัดเราโอเค
ไหน ตัวอะไร
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยไหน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 
แถวนี้หน่อยมาเห็นเมื่อกี้มันบินอยู่แถวๆเนี้ย เอ๊ะมันบินอยู่ตรงไหนนะ
ไหนอ่ะ โอ้
ดราก้อนฟลาย แมลงปอ
ว้าว
อยู่ไหนอะตัวอะไรเหรอมามา
นี่มาเห็นตัวอะไรไม่รู้
ไหนอะ อ๋อ
ให้พูดโชว์เพื่อนก่อนครับตัวอะไรครับ
มันเป็นตัวอะไรอ่ะ
ไหนขอดูหน่อยครับตัวอะไรครับเนี่ย
บี ผึ้ง
มีอีกไหม
พี่บุญดูตามดอกไม้อะมันจะมีตามดอกไม้ไหม
เฮ้ยหมาพูดเก่งแค่นี้มันก็โดดอ่ะ
มันกระโดดเหรอ
ใช่
เฮ้ยมาม่าเห็นแล้วตัวนี้อะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร
แมงทับหรือเปล่าครับลูก
แมงอะไรลูกไหนไหนป้าเขาดูหน่อย เฮ้ยสีมันสวยจังเลยอะ
Beetle แมลงปีกแข็ง
โอเคได้หลายตัวแล้วนะ นู่นนู่นนู่นอยู่ตรงนู้น
ฮะ
นู่นนู่นที่นั่งที่นั่ง
เออ
โอ้ตัวอะไรพี่บุญพี่บุญดูหน่อยหนะครับพี่บุญดูนะครับ
ก่อนบุญโชว์เพื่อนก่อน
ไหนอ๋อ ladybug
Ladybug เต่าทอง
มาหมาหมดหรือยังนะ
หมามาว่าหมดแล้ว
หมดแล้วเนาะพี่บุญแปลว่า
อ่ะพี่บุญคะวันนี้พี่บุญโชว์ผลงานเพื่อนๆหน่อยสิครับว่าพี่บุญจับอะไรได้บ้างคะ ไหนพี่บุญโชว์กระป๋องหน่อยสิครับโชว์กล่องเก็บแมลง
โอ้ได้กี่ตัวลูก
เยอะมากเลย
ได้เยอะเ
ยัง
ค่
ลย
ไม่เยอะเลย
ะ เยอะมาก
มีตัวอะไรบ้างครับพี่บุญ
ปลากระแตน
ตั๊กแตนเหรอ
เลดี้บาร์แล้วก็ดาวก้อนฟ้าแล้วก็แมลง
มี scorpion ด้วยค่ะ
แล้วมี กอบเป็นด้วย
ใช่ มีมดด้วยเนาะ
มีวัวด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเลดี้บาร์ด้วย
เก่งมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ Ladybug โอเคคร
นี่คัรับ
บ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เนาะคลิปหน้าเนาะ
โอเคบ๊ายบา
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมใหม่ให้ดูกันนะคะคลิปหน้าค่ะ
ย บ๊ายบา
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
ย ย
อย่าลืม
กด subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ
โอเคค่ะบ๊ายบาย
โอเคครับบ๊ายบายครับ
เราจะส่งกันและแชร์นะคะ
อย่าลืม Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะคะ